มีใครหลายคนมักจะถามว่าเวลาที่มาซื้อผลิตภัณฑ์หรือให้ใช้การบริการของกวงทอง ทำไมสังเกตว่าเห็นบรรจุหีบห่อจะเป็นซองผ้า ซึ่งหลายท่านมักจะถามว่ามันมันไม่ได้เหมือนกับร้านทองทั่วไปหรือร้านเครื่องประดับโดยทั่วไป ผมเองต้องขออธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้ครับสิ่งสำคัญที่สุดความเป็นกวงทองก่อนกวงทองเราพยายามจะสร้างอะไรทุกอย่างนี้ให้เป็นเอกลักษณ์ของเรา สิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างเอกลักษณ์นั้นผมเองไม่ได้ลืมอยู่จุดหนึ่งก็คือความไม่ทิ้งกับสังคมที่ผมยืนอยู่ด้วย ผมเองมีไอเดียนะครับว่าแม้กระทั่งซองที่จะบรรจุผลิตภัณฑ์ที่ของเรามีอยู่นั้นจะทำยังไงให้มันไม่หนีจากสังคมอิงกับสังคมหรือช่วยเหลือกับสังคมเล็กๆ ในช่วงที่ผมเห็นชาวบ้านที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะไม่มีงานทำเราจะสังเกตได้อย่างหนึ่งคือชาวบ้านจะอพยพคือเขาเข้าไปหางานทำในเมือง สิ่งตรงนี้แหละครับที่ผมมองไปเห็นว่า เราเองอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นโอกาสที่เราจะช่วยเขาได้โดยการที่ผมเอาซองเหล่านี้เนี่ยครับออกแบบไว้เนี่ยเอาเข้าไปในหมู่บ้านนะครับเอาไปถึงชุมชนเขา ให้เขามีงานให้เขาทำนั่นคือจุดเริ่มต้นก่อน นะครับแต่อาทิตย์หนึ่งอ่ะสมมุติว่าขยันได้ได้ห้าตัวอ่ะสมมติได้พันบาทอ่ะสมมตินะ แต่มันก็เป็นรายได้เสริมคำว่าเสริมเอาไปมามันอาจจะเป็นรายได้หลักก็ได้แม่นบ่ครับ เขาได้จากเฮาไปนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดมันก็คือว่าเอออ่ะอันนี้ก็เป็นงานของสังคมเฮาบ้านเฮาแท้ๆนี่แหละเฮาก็บ่ได้เฮาบ่ได้ตั๋วเพิ่นเฮาบ่ได้นั่นเข้าใจปะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จมีหลายครอบครัวทำให้เราได้มีความรู้สึกดีใจนะครับ ว่าสิ่งที่เราคิดจากจุดเริ่มต้นเล็กๆเหล่านี้นะครับ บางครอบครัวนี้เป็นรายได้เป็นก่อเป็นกำให้กับเขา แต่ก็อีกหลายครอบครัวทำให้ผมมีความรู้สึกว่าการที่ผมนำงานเข้าไปสู่ในครอบครัวเขานั้นแค่เพียงหวังว่าเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆที่จะช่วยเหลือเขาแต่กลับเป็นว่าเป็นรายได้อาจจะเป็นรายได้หลักให้กับครอบครัวเขาเลยก็ได้นี่คืออีกหนึ่งในความรู้สึกดีที่กวงทองเราไม่ทิ้งสังคมที่เรายืนอยู่ด้วยกัน
ชื่อราตรีบุตรรัตน์ค่ะ ก็พอดีมีพี่เขา ที่รู้จักกันนะคะ ทำอยู่ก่อนแล้ว แล้วเขาบอกว่าเนี่ยร้านนี้เนี่ยเปิดใหม่นะอะไรเงี้ยค่ะ มีรายได้ดี ก็เลยสนใจแล้วก็มาพี่เขาพามาหาเฮียเนี่ยค่ะ ก็มาถามแล้วเฮียเขาก็ให้โอกาสให้ทดลองทำอะค่ะ ก็รู้สึกดีนะคะ ขอบคุณทางร้านเนี่ยค่ะ ที่ให้โอกาสตรงนี้ค่ะ ถ้าทางร้านไม่ให้โอกาสก็คงจะไม่ได้เย็บไม่ได้ทำตรงนี้ไม่มีรายได้เข้ามาเสริมอะค่ะ คือมันมีอาชีพมีรายได้แล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวอะไรเนี้ยค่ะ ได้ดูแลบ้านด้วยอะค่ะ ไม่ต้องขับรถออกไปทำงานไกลๆอะค่ะ
ในช่วงจังหวะหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสเอา ผ้าเหล่านี้เพื่อจะเอาเข้าในชุมชนในตามหมู่บ้าน เพื่อให้เขาเย็บซองผ้าเพื่อจะมาไว้บรรจุในผลิตภัณฑ์ของกวงทองนั้น ผมได้มีโอกาสได้เห็นนะครับชาวบ้านแม่บ้าน คุณป้า คุณน้า นะครับเห็นทอผ้ากันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวม้าผ้าพันคอสิ่งเหล่านี้ ผมเองก็เกิดแรงบันดาลใจอยากจะช่วยเหลือ เพราะว่าเท่าที่ฟังดูก็คือว่าเขาไม่รู้ว่าจะจำหน่ายที่ไหนอย่างไงแต่ว่านั่นก็คือความคุ้นเคยจากการที่ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับจากจุดตรงนี้แหละครับทำให้ผมได้มีความคิดว่าเออถ้าผมมีโอกาสนะครับผมจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไร ในช่วงจังหวะหนึ่งผมเองก็พยายามที่จะอุดหนุนนะครับซื้อผ้าขาวม้ามาแปรรูปเช่นมาทำเป็นเสื้อมาทำเป็นหมวกมาทำเป็นเบาะมาทำเป็นหมอนจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็ ทำให้ผมมีเกิดมีร้านอยู่ร้านหนึ่งขึ้นมาร้านนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าท่ามกลางของความที่ผมอยากช่วยเหลือพวกเขาอยากช่วยเหลือสังคมในมุมมองที่เป็นผมนะครับร้านนี้ผมตั้งชื่อไว้ว่าร้านสัตพันธ์ครับ